เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการเพิ่มฮาร์ดดิสก์ให้กับ server Proxmox ของเรากันนะครับ ในคลิปที่แล้วผมได้พาเพื่อนๆไปทำการติดตั้ง server Proxmox นะครับ ซึ่งฮาร์ดดิสก์ที่เราได้จาก server Proxmox นะครับผมได้ใส่ฮาร์ดดิสก์ไปหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็อีกลูกนึงนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ซึ่ง สำหรับคลิปนี้ผมจะเพิ่มฮาร์ดดิสก์เข้าไปใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์ที่ค้างในเครื่องนั่นเองนะครับฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ผมจะใส่เข้าไปในวันนี้นะครับ ผมจะใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น NVMe นะครับ ผมจะใส่เข้าไปที่สล็อต พี ซี ไอ อี เอ็กซ์ สิบหก นะครับ ซึ่งตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ที่ผมมีในเครื่องนะครับ มันไม่เพียงพอที่ผมจะมาทำการจำลองระบบหรือว่าจะใช้ทำเป็น server ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ในคลิปที่แล้วฮาร์ดดิสก์ของผมมันมีเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจิกนะครับ มันแบ่งมาเป็น local นะครับ ใน local ก็จะมีพื้นที่ สามสิบเก้าจิกหรือว่า สี่สิบ นะครับ แล้วก็ที่เป็น local แอล วี เอ็ม นะครับ ตรงนี้เขาจะให้ผมอยู่ที่ ห้าสิบสาม นะครับ เมื่อผมคำนวณดูแล้วนะครับ หากผมมาติดตั้งระบบปฏิบัติการใดปฏิบัติการหนึ่งนะครับ ที่มันกินพื้นที่เยอะๆ มันอาจจะไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเพิ่มฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องทำการปิดระบบปฏิบัติการของเราลงไปก่อนนะครับ เลือกที่ shutdown ไปเลยนะ อ่าตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ได้ดับลงไปแล้วนะครับ มันไม่ขึ้นหน้าเว็บแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องกันต่อเลยนะครับ อ่า ฮาร์ดดิสก์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็น NVMe นะครับ ผมได้ทำการใส่ซ็อกเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับมี sink ระบายความร้อนให้กับเขาด้วยนะครับ ผมก็จะนำเข้าไปใส่กับพอร์ต พี ซี ไอ Express สิบหก นะครับ อ่า อ่า ผมก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราใส่ อ่าฮาร์ดดิสก์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องขึ้นมาเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอเครื่องเปิดขึ้นมานะครับ อ่าตอนนี้นะครับ เครื่อง Proxmox ก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าใช้งานกันเลยนะครับ อ่าเมื่อเราเปิดเข้ามาในครั้งแรกนะครับ ในฮาร์ดดิสก์ของเรามันจะยังไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เราจะต้องทำการ add ฮาร์ดดิสก์เข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับที่ node ของเรานะครับ แล้วก็ มาดูที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ อ่าดูที่ดิสก์ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้ดิสก์ของผมก็เข้ามาแล้วนะครับ ที่เป็น NVMe นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าห้าร้อยจิกนะครับ ให้เรานั้นนะครับ กดที่ wipe disk นะครับ อ่ากดไปเลยนะครับหนึ่งครั้ง อ่าแล้วก็กด yes นะครับ อ่าตอนนี้เราก็ wipe ไปแล้วนะครับ หากเราไม่ wipe มันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะไม่สามารถมาทำการ create directory ได้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาให้เราเลยนะครับ หากเพื่อนๆไม่กดอย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแถบสีแดงๆทั้งสามช่องเลยนะครับ เราจะไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะครับ ผมจะนำฮาร์ดดิสก์ลูกนี้มาไว้ใน directory นะครับ ตรงนี้นะครับ กดที่ directory แล้วก็ create directory ขึ้นมาได้เลยนะครับ เลือกรูปแบบฮาร์ดดิสก์ที่เราจะใช้งานนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น อี เอ็กซ์ ที สี่ นะครับ แล้วก็จะตั้งชื่อไว้ว่าอะไรก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับ แต่ในวันนี้ผมจะตั้งชื่อไว้ว่า storage นะครับ storage อ่ะเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีฮาร์ดดิสก์เพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อขึ้นมาอยู่ในลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็แสดงว่าเราทำการเพิ่มฮาร์ดดิสก์เข้ามาอย่างในระบบปฏิบัติการ Proxmox ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้เราก็สามารถ นำข้อมูลต่างๆนะครับ เข้ามาไว้ไว้ในนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าใน ฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นะครับ เราจะเปิดในส่วนของรูปแบบฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ backup การทำ วี เอ็ม ไฟล์ ไอ เอส โอ ไฟล์ทุกอย่างจะอยู่ในนี้ของเราได้เลยนะครับ โดยที่ว่าใน local เพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็จะมีแค่ backup ไอ เอส โอ แล้วก็ ซี ที temp นะครับ ส่วน local แอล วี เอ็ม นะครับ ก็จะเก็บเพียงแค่ วี เอ็ม disk แล้วก็ ซี ที volume นะครับ แต่สำหรับตรงที่เป็น ฮาร์ดดิสก์ที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ เราสามารถใส่อะไรลงไปก็ได้นะครับ อ่า คลิปนี้ก็เป็นการเพิ่มฮาร์ดดิสก์เข้าไปยังระบบปฏิบัติการ Proxmox ของเรานะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากกดถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม สำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ